สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันนะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะมาเล่าเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่ดิฉันได้พบเจอมาตลอดชีวิต เรื่องของเสียง เสียงที่พวกเราผู้หญิงวัยนี้ อาจจะไม่ได้ยินบ่อยนักว่ามันมีพลังมากแค่ไหน หลายครั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเสียงของเราเบาลงเมื่อเวลาผ่านไป อาจจะเพราะภาระหน้าที่ต่างๆ ที่เราต้องแบกรับ หรืออาจจะเพราะสังคมที่บางครั้งก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเสียงของเรามากเท่าที่ควร แต่ดิฉันอยากจะบอกว่า นั่นไม่เป็นความจริงเลยค่ะ หนูๆลองคิดดูสิคะ พวกเราผ่านอะไรกันมาบ้าง เราเลี้ยงดูลูกหลาน ดูแลครอบครัว สร้างเนื้อสร้างตัว ทำงานหนักมาตลอดชีวิต ประสบการณ์เหล่านั้นต่างหากที่เป็นขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ ประสบการณ์เหล่านั้นหล่อหลอมให้เสียงของเรามีพลัง มีความหนักแน่น และมีความน่าเชื่อถืออย่างที่คนรุ่นใหม่ ๆ อาจจะยังไม่มี ดิฉันจำได้ว่าตอนที่ดิฉันเริ่มทำงานใหม่ ๆ เสียงของดิฉันก็สั่นๆ ก็กล้ากลัว ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อดิฉันได้เรียนรู้ ได้ลองผิดลองถูก ได้เจอปัญหา และแก้ไขมันได้ เสียงของดิฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันกลายเป็นเสียงที่มั่นใจ กลายเป็นเสียงที่คนฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น และวางใจ ดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกัน เสียงของเราอาจจะไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แต่เป็นเสียงที่มาจากข้างใน จากความรัก ความเมตตา และความเข้าใจ ดิฉันเห็นหลายคนใช้เสียงของตัวเอง เพื่อช่วยเหลือคนอื่น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม และดิฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็ทำได้เช่นกัน อย่ากลัวที่จะพูด อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น อย่ากลัวที่จะแบ่งปันประสบการณ์ เพราะเสียงของเรามีความหมาย เสียงของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ เสียงของเรามีพลังมากกว่าที่เราคิด ดิฉันอยากจะให้ทุกคนมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในเสียงของตัวเอง และใช้เสียงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนหลานทำการบ้าน การให้กำลังใจเพื่อนบ้าน หรือการเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่ไม่มีเสียง จงจำไว้ว่า เสียงของพวกเรามีค่า และมีพลังอย่างเหลือเชื่อ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ